ลิเวอร์พูลครับส่อลงโทษอูโก้เอกิติเก้นะครับคือปรับค่าเหนื่อยเนี่ย2สัปดาห์นะครับ มีรายงานข่าวนะครับบอกว่าอูโก้เอกิติเก้ส่อโดนลิเวอร์พูลลงโทษนะครับด้วยการปรับค่าเหนื่อย2สัปดาห์ หลังโดนใบแดงแบบไม่จำเป็นในเกมชนะเซาท์แฮมป์ตันเมื่อคืนวันอังคารเราไปถอดเสื้อทั้งๆที่มีใบเหลืองติดตัว ดาวยิงเลือดน้ำหอมอย่างเอกิติเก้เนี่ยเป็นคนทำประตูชัยนะช่วยให้หงแดงลิเวอร์พูลเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน แต่ก็โดนไล่ออกเพราะฉลองด้วยการถอดเสื้อออกมาชูจนกลายเป็นเหลืองที่2ถูกไล่ออกจากสนาม นั่นเลยทำให้เอกิติเก้เนี่ยติดโทษแบน1นัด และจะพลาดการไปลงสนามในเกมที่ทีมเดินทางไปเจอกับคริสตัลพาเลซสุดสัปดาห์นี้ และเขาเนี่ยจะพบกับบทลงโทษเพิ่มเติมอีกนะครับหลังเดลิเมลครับรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลน่าจะลงโทษเขาด้วยการปรับเงินค่าเหนื่อย2สัปดาห์ อาร์เน่ สล็อตครับกุนซือของทีมเนี่ยไม่ประทับใจเลยที่เอกิติเก้โดนไล่ออกโดยเขาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าเป็นการกระทำที่โง่เง่าแล้วก็ไม่จำเป็น เจ้าตัวก็ทราบว่าการกระทำของเขาเนี่ยไม่ใช่ผลดีต่อตนเองแล้วก็ทีมจึงออกมาโพสต์บนโซเชียลมีเดียเพื่อขอโทษกับการกระทำเรียบร้อยแล้ว เอริเก้เนี่ยทำผลงานเข้าตานะตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะในซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับโดยผ่านการทำไปแล้ว5ประตูจากการลงเล่น8เกมในทุกรายการนะครับแต่ไปถอดเสื้อชูขึ้นมาแบบเนี้ย แล้วตัวเองก็มีใบเหลืองติดตัวนะก็ น่าจะโดนนะครับเหมือนว่าจะโดนปรับค่าเหนื่อยค่าจ้างนะครับ2สัปดาห์ นะทางลิเวอร์พูลก็จะมีบทลงโทษให้นะไม่ต้องกลัวที่มาทำแบบนี้นะ ฉะนั้นของฟริมปงเนี่ยก็คือวิ่งเข้าไปบอกอย่างน่าตกใจอะว่าเอ้ยถอดเสื้อทำไมมีใบเหลืองติดตัวอยู่ นะครับ เอริเก้มันก็ไม่สนโลกนะมันก็เดินไปมันก็รู้อยู่แล้วอะ ไม่น่าจะไปทำแบบนี้เพราะว่ามันจะส่งผลกับทีม ที่อยู่11คนอยู่ดีๆต้องเหลือ10คนโดยไม่จำเป็นน่ะ มันอาจจะมาโดนตีเสมอในช่วงท้ายใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่หยิบยกมาพูดคุยกันในเรื่องของการที่ทำตามใจตัวเองสำหรับเอกิติเก้อยากถอดเสื้อแล้วโดนใบเหลืองนะ เหมือนมีอะไรหรือเปล่านะครับ นั่นแหละฮะ เดี๋ยวก็ในโดนปรับ2สัปดาห์สำหรับเรื่องของค่านงค่าเหนื่อยเนาะเดี๋ยวก็ไปว่ากัน ไปดูข่าวสารของไดโยอูปาเมกาโน่กันหน่อยทุกคนมีรายงานบอกว่าทางลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจไดโยอูปาเมกาโน่เหมือนกันนะ มองว่าเอามาเสียบแทนอิบราฮิมาโกนาเต้ในอนาคต มีรายงานข่าวล่าสุดนะครับโอ้อย่างคริสเตียนฟ็อกครับบอกว่าลิเวอร์พูลกลายเป็นอีกทีมล่าสุดครับที่แสดงความสนใจในตัวไดโยอูปาเมกาโน่กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของบาเยิร์นมิวนิกเพื่ออยากจะดึงมาเป็นตัวแทนของอิบราฮิมาโกนาเต้หากโกนาเต้ไม่ต่อสัญญาใหม่ โคนาเต้นะครับเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2026 นะแต่การเจรจาเรื่องอนาคตยังไม่มีความคืบหน้าทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มวางแผนล่วงหน้าด้วยการจับตาเพื่อนร่วมชาติอย่างอูปาเมกาโน่ที่มีสไตล์คล้ายกัน ในขณะเดียวกันบาเยิร์นมิวนิกก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะโดยกำลังเร่งดำเนินการต่อสัญญาใหม่กับอูปาเมกาโน่ออกไปเหมือนกันแต่ว่าเราก็ตามครับเวลาล่วงเลยไปกำลังจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สถานการณ์การต่อสัญญาอูปาเมกาโน่เนี่ยมันซับซ้อนมากยิ่งขึ้น แล้วรายงานล่าสุดครับอย่างคริสเตียนฟ็อกบอกว่ายิ่งปล่อยให้การเจรจาล่าช้าเนี่ยก็ยิ่งมีหลายสโมสรพร้อมกระโดดร่วมวงจะล่าลายเซ็นของอูปาเมกาโน่มากขึ้นซึ่งนั่นอาจจะทำให้บาเยิร์นต้องยอมจ่ายค่าเหนื่อยแพงขึ้นหากอยากหวังรั้งนักเตะให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับ อูปาเมกาโน่เนี่ยย้ายจากไลป์ซิกมาอยู่กับบาเยิร์นเมื่อปี 2021 และกลายเป็นกำลังสำคัญในแนวรับของเสือใต้บาเยิร์นไปแล้วโดยเฉพาะในการแข่งขันระดับยุโรปแล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ข่าวสารของกองกลางตัวตัดผมครับปอล ป็อกบาล่าสุดโมนาโกอัปเดตป็อกบาครับจ่อลุยต้นเดือนหน้านะครับจะกลับมาละ ปอล ป็อกบากองกลางตัวตัดผมครับกองกลางมากประสบการณ์ของโมนาโกจ่อประเดิมสนามให้ทีมในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ ป็อกบาเนี่ยยังไม่ได้ลงสนามในเกมระดับอาชีพมานานกว่า2ปีเต็มนะโดยเจ้าตัวเนี่ย ได้เซ็นสัญญา2ปีกับโมนาโกเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาพร้อมเผยแผนฟื้นฟูร่างกายระยะเวลา3เดือนก่อนคาดว่าจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในช่วงต้นเดือนตุลาคม ล่าสุดครับความหวังในการคืนสนามของกองกลางตัวตัดผมเนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเมื่อทางด้านของอาดี้ฮึตเทอร์กุนซือของโมนาโกออกมาให้ข้อมูลแถลงข่าวบอกว่า ตอนนี้เรากำลังเพิ่มระดับการฝึกซ้อมกับปอป็อกบาทีละขั้นทีละตอนเขาต้องใช้เวลา3เดือนเพื่อเรียกความฟิตและตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงจุดนั้นแล้ว เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาป็อกบาได้มีส่วนร่วมในเกมจำลองขนาดครึ่งสนามเป็นครั้งแรกนะครับโดยเขารับบทเป็นโจ๊กเกอร์หรือผู้เล่นกลาง ที่สามารถให้ฝ่าย ที่ครองบอลได้ทุกฝั่งเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณบวกที่เขาเริ่มกลับมาสัมผัสเกมแบบนี้แล้วก็มีบอลให้เล่นอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าเขายังไม่ได้ลงฝึกซ้อมเต็มรูปแบบตลอดทั้งเซสชั่นแต่การได้ลงเล่นในรูปแบบจำลองนี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในกระบวนการฟื้นตัวของปอป็อกบาครับ โดยก่อนหน้านี้ครับฮึตเทอร์เนี่ยเคยเปิดเผยว่าเขาเคยหวังให้ป็อกบากลับมาลงสนามได้หลังช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนตุลาคมซึ่งกำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็จะได้กลับมาในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะสำหรับกองกลางตัวตัดผมสำหรับปอป็อกบานะครับก็เอาใจช่วยนะเพราะว่าโอ้โหร้างสนามไปนานนะตั้งแต่เรื่องของการตรวจโดปสารกระตุ้นแล้วไม่ผ่านแล้วก็โดนไป18เดือนอุทธรณ์มาแล้วแล้วก็เหลือ18เดือน แล้วสุดท้ายครับเนี่ยฮะ เรียบร้อยแล้วอะก็ถือว่า ได้กลับมาลงเล่นตามสมใจ แต่รอเวลาคืนสนามเท่านั้นเองนะครับ ไปดูที่โอลิวิเยชิรูกันหน่อย 38 ยังแจ๋วนะครับทำสถิติหลังซัดประตูชัยในยูโรป้านะครับ โอลิวิเยชิรูครับสร้างสถิติใหม่หลังทำประตูชัยให้กับโอลิมปิกลียงชนะบรานนะครับ 2-1 ในถ้วยยูโรปาลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา ด้วยวัย 38 ปีกับอีก 360 วันครับชิรูกลายเป็นผู้เล่นอายุมากที่สุดที่ทำประตูได้ในฐานะตัวสำรองเกมยูฟ่าครับหรือว่ายูโรปาลีกนั่นแหละ อดีตศูนย์หน้าอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีรายนี้เพิ่งย้ายมาเล่นให้โอลิมปิกลียงเมื่อเดือนกรกฎาคม หลังอำลาจากนั้นลอสแอนเจลิสนะครับมาทำประตูชัยลูกครอสของเตียโกซันโตสช่วยให้ทีมเนี่ยการันตี 3 แต้มเหนือบรานส์ครับ ตอนนี้ชิรูเนี่ยซึ่งจะอายุครบ 39 ปีในวันอังคารหน้าทำไปแล้ว 3 ประตูจาก 5 เกมอย่างเป็นทางการให้กับสโมสรแห่งลีกเอิง ก่อนหน้านี้ชิรูครับพบกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในสหรัฐ โดยทำได้แค่ 5 ประตูจาก 37 เกมรวมทุกรายการ ชิรูดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติฝรั่งเศสกลับมาเล่นในลีกสูงสุดฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกในรอบ 13 ปีในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ถือว่าทำประตูได้ละ 38 ปียังแจ๋วนะครับ 38 ปียังแจ๋ว ก็ขอให้สร้างผลงานไปเรื่อยๆครับถือว่าโอ้โหรักษาสภาพร่างกายได้เป็นอย่างดี นะสำหรับโอลิวิเยชิรูนะครับแข็งแรงทนทานพร้อมสวดนะครับพร้อมสวดกับทุกทีมอยู่แล้ว ตอนนี้ก็กลับมาเล่นบอลยุโรปอีกครั้งในวัย 38 ก็ช่วยให้สโมสรเล่นบอลยูโรปาลีกนะบอลลีกได้นะตอนนี้ก็ถือว่าดูในระยะยาวนะครับสัญญา 1 ปี ว่ากันไปนะเอาใจช่วยครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องครับอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆครับจัดไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสเก็ตฟุตบอลด้วย จัดไปครับทุกท่านก่อน